หนึ่ง สอง แชะ แชะอย่างนี้ดิลุง แต๊ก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  อ๋อ เอาอีกแล้ว ไม่ต้องติดหน้าแม่ค้า ติดตาอย่างเดียวพอ
อ๋อ
มาถึงตลาดอ่ะ
เออ เขาจะได้รู้ว่าซื้อที่ไหนเนาะ
ว่าซื้อร้านนี้นะ เออ เอารูปไปให้เขาดูด้วยว่าแม่ค้าร้านนี้
โอเค โอเค
หลามปลาไหล ใส่บ้อง ป้องไม้ไผ่ แม่ค้าใส สวยขาว สาวตาคม จากตลาด 900,000 แดนอุดม คมบ่คม เบิ่งเอา เว้าความจริง <laughs> แม่ค้างาม ถามเสร็จ เฮ็ดปลาไหม ประทับใจคนขายใสปิ๊งปิ๊ง <laughs> ได้เวลาตามหาอีกหลายสิ่ง ไขความจริงเครื่องปรุงที่ลุงเตรียม พอถึงบ้านกะหั่นข่าตะไคร้ แล้วโขลกใส่พริกแห้งหอมแดงนำ ใบมะกรูดกะใส่พริกไทยดำ ข้าวคั่วตำคลุกใส่ได้เลยอ่าว เติมชูรส น้ำปลา ปลาร้าด้วย กะเพราสวยด้วยครับ ดับกลิ่นคาว <laughs> ไผมักเปรี้ยวให้รีบบีบมะนาว น้ำขาวๆ ด้วยพี่ กะทิสด <laughs> กะทิสดใส่บ่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่มักเด้อครับเด้อ <laughs> หันมาหาว่าที่บ้องกัญชาบัดนี้ <laughs> โอ้ ไอ้ยา ว่าที่บ้องข้าวหลาม โทษ โทษ <laughs> ตากะฮายปลาไหล ใส่ข้าวหลาม ใส่พองาม เคิ่งบ้องบ่ต้องมาก <laughs> แล้วเติมน้ำอีกที สิได้สุก ทำกระจุกใบตอง ปิดป่องปากซะแล้ว นำไปเผาเตาไฟไม่นานนัก <laughs> หอมคักๆ พร้อมแล้วจ้า มาเอฟซี <laughs> หลามไอ้ไหล โอ้ โอ้โห เฮ้ <laughs> สุดยอด สุดยอด <laughs>